นะ MTC เพราะว่า
อืม
MTC ครับ
มันก็สะท้อนในทางเดียวกันเนาะนัดว่าถ้างบติดล้อออกมา
ดี
ดีเนี่ย MTC ก็น่าจะทางเดียวกันได้เหมือนกันนะฮะ
TC ก็
ถูก
มีลุ้นไหม Q1 ดีกว่าคาด
มีลุ้นมีลุ้นเพราะว่าก็อย่างที่เราpreview ไปนะครับ 1,580 เนี่ยบวกทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ได้เนี่ย เป็นเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ที่ยังปรับตัวได้ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ loan growth เนี่ยยังมี room ที่จะเติบโตได้นะฮะเรามองว่าเรื่องของ ตัวสภาพคล่องต่างจังหวัดเนี่ยยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็ ด้วยความที่
อืม
MTC เนี่ยเน้นลูกค้ารายย่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ไซค์ หรือรถกระบะเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้อานิสงส์เชิงบวกนะครับประกอบกับว่าสินเชื่อโอเคไตรมาสแรกอาจจะไม่ได้โตมากแต่ว่าก็มีเรื่องโบนัสมีอะไรจ่ายเนี่ยทำให้ ตัวคุณภาพสินทรัพย์โดยรวมเนี่ยน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับเราก็เลยชอบ MTC ที่สุดในบรรดากลุ่มจำนำทะเบียนทั้งหมดอยู่นะครับ MTC เป็นตัวเลือกที่1นะครับแล้วก็ ติดล้อเป็นตัวเลือกที่2รอนิดนึงแล้วก็สวัสดิ์เราน่าจะชอบน้อยที่สุดครับผมก็ยัง prefer MTC เป็น top pick ครับ
ครับผมงบออกวันไหนนะ MTC
น่าจะอังคารไม่ก็พุธครับผม
สัปดาห์หน้านะ
สัปดาห์หน้าครับ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องของ NPL ก็น่าจะสบายใจที่สุดนะครับ Credit cost ก็น่าจะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ย MTC น่าจะอยู่ในเรดาร์นะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้พอติดล้อเทรดไม่ได้เนี่ย
เทรดมาได้
สวัสด์ก็ไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นก็เหลือ
อืม
MTC แหละที่
ครับ
น่าจะมีลุ้น
เอาคนชอบ
นะครับ
มีลุ้นมากกว่า
ไฟแนนซ์มา ตัวนี้
ครับ